วิธีขอทรัพย์จากพญานาคให้เห็นผลทันตาทันใจได้ผลแน่นอน วันนี้กิ่งมีมนมีวิธีมาฝากค่ะ ถ้าใครมีกระเป๋าใบสีน้ำตาลแบบนี้แล้วนะคะ จะเห็นผลไวมาก กระเป๋าใบสีน้ำตาลจะเห็นผลไวมากเลยนะคะ วิธีง่ายนิดเดียวค่ะ ให้เอาธนบัตรออกมานะคะ เป็นแบงค์ร้อยแบงค์ห้าร้อยแบงค์พันก็ได้แต่กิ่งชอบแบงค์พันกิ่งจะเอาแบงค์พันนะคะ เอาออกมาแล้วอธิษฐานเลยค่ะ ปู่ขาย่าขา เมืองมนุษย์ใช้ทรัพย์แบบนี้ ปู่ขาย่าขาได้โปรดแปลงทรัพย์จากเมืองบาดาลเป็นเมืองมนุษย์ให้ลูกจำนวนเท่าไหร่ว่าไปนะคะ แล้วถ้าหากได้ลูกขอตั้งสัจจะจะทำอะไรก็ว่าไปถือศีลหรือว่าจะถวายสังฆทานทำทานอะไรก็ว่าไปเป็นสิ่งที่เราทำได้ง่าย ๆนะคะ แต่ว่าเราต้องทำนะ ถ้าได้แล้วต้องทำนะคะ ปู่ขาย่าขาหนูขอแบบนี้จำนวน สิบใบยี่สิบใบหนูมีความประสงค์จะเป็นจำเป็นที่จะต้องใช้ ถ้าหนูเป็นลูกหลานพญานาคให้หนูได้สำเร็จสมหวังทุกประการ ขอพรแบบนี้ได้ผลแน่นอน โดยเฉพาะใครที่ใช้กระเป๋าใบสีน้ำตาลหรือกระเป๋าของกิ่งมีมนรับรองเลยว่าเห็นผลไวแน่นอน มีหรือยังคะกระเป๋าใบสีน้ำตาลของกิ่งมีมนไม่เหมือนใครนะ กระเป๋าของกิ่งมีมนจะมีกลิ่นหอมเป็นกลิ่นที่พญานาคเทวดาชอบมากๆเลย จะสามารถสื่อได้ง่าย เชื่อมสัญญาณได้ง่ายมากๆเลย แล้วที่สำคัญกระเป๋าของกิ่งมีมนไม่ใช่แค่กระเป๋าสตางค์ธรรมดานะคะ แต่ว่าเป็นเครื่องรางค่ะ กระเป๋าสตางค์คือการเปลี่ยนกระเป๋าต้องเปลี่ยนดวงนะคะ ถ้าเปลี่ยนกระเป๋าแล้วดวงไม่ดีอย่าไปเปลี่ยนนะคะ ถ้าคุณอยากเปลี่ยนกระเป๋าแล้วเปลี่ยนดวงให้ดีขึ้นคุณต้องใช้กระเป๋าสตางค์กิ่งมีมนนะคะ คอมเมนต์ไว้เลยเกิดวันอะไรเดี๋ยวกิ่งแนะนำให้